โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับจะเป็นตอนที่136 ถึงตอนที่140นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่136หลังจากที่ปีศาจเงาพยายามที่เข้าสิงร่างพระเอกให้ได้แต่ทว่าในตอนนี้มันก็ยังดีที่พระเอกนั้นสามารถหลุดออกจากการจับตัวมันได้อีกเช่นกันก่อนที่พระเอกนั้นจะได้ทำการใช้พลังสายเลือดสายฟ้าโจมตีมันสวนกลับไปจนทำให้มันก็ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากหลังจากที่ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปในครั้งนี้ซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังที่พุ่งเข้าไปพยายามจัดการฆ่ามันให้ได้แต่ทว่าก็ถูกมันหลอกแล้วเพราะมันก็ได้ใช้โอกาสที่พระเอกเผลอจับตัวพระเอกเอาไว้อีกเช่นกันซึ่งในตอนนี้มันก็พยายามที่จะสิงร่างพระเอกเอาไว้ให้ได้จนทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับคิดในใจเลยสิครับว่าข้าน่ะจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ข้าน่ะจะทำแบบนี้ไม่ได้ข้าไม่ยอมหรอกนะทันใดนั้นมันก็มีดาบจักรพรรดิของพระเอกปรากฏตัวออกมาเข้าโจมตีวิญญาณปีศาจมืดตนนี้ไปจึงทำให้มันที่ได้โดนการโจมตีแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากแต่ทว่ามันก็ไม่ได้คิดจะยอมแพ้พระเอกง่ายๆและก็ได้ทำการโจมตีดาบตนนั้นสวนกลับไปจนแหลกสลายแต่ทว่าดาบที่แตกสลายไปมันก็ได้กลายเป็นคัมภีร์เวทมนต์ขึ้นมาปรากฏเป็นพลังครอบตัวของปีศาจตนนั้นเอาไว้และก็พยายามที่ทำลายร่างมันให้ได้จนทำให้มันที่ถูกการโจมตีนี้และคิดว่าไม่สามารถสู้ได้อย่างแน่นอนมันจึงพยายามที่หนีออกไปจากที่นี้ให้ได้โดยที่มีพระเอกนั้นก็พยายามที่ตามจับตัวมันให้ได้เช่นกันแต่ทว่าในขณะที่มันกำลังคิดว่าไม่สามารถสู้พระเอกได้แล้วและก็กำลังหนีรอดออกไปได้แล้วแต่ทว่าทันใดนั้นดาบสนิมของพระเอกมันก็ได้เกิดพลังเรืองแสงขึ้นมาและทำการดูดซับเอาพลังวิญญาณของปีศาจตนนั้นเอาไว้มาเพิ่มพลังให้กับตนเองได้อีกด้วยจนทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากที่ดาบสนิมของเขามันคืออะไรกันแน่ที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณของปีศาจเงาและก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้มากอีกด้วยแต่ถึงแม้พระเอกนั้นจะมีความสามารถที่นำเอาหยกวิญญาณนั้นกลับไปได้ด้วยแต่เขานั้นก็ไม่ทำเพราะเนื่องด้วยที่หยกวิญญาณมังกรมันเป็นสมบัติประจำตระกูลเก๋อถ้าเกิดว่าจะหาคนมาสืบทอดแทนก็คงจะต้องให้คนที่อยู่ในตระกูลเก๋อเท่านั้นมาทำการสืบทอดพลังนี้เพราะว่าเขานั้นเป็นคนนอกคงไม่คู่ควรกับพลังนี้แน่นอนก่อนที่พระเอกนั้นจะเดินออกมาจากศาลสมบัตินี้ไป โดยพระเอกหลังจากที่ออกมาแล้วเขานั้นก็ได้กล่าวขอบคุณและก็ได้ตำหนินายตระกูลเล็กน้อยว่าการทดสอบในครั้งนี้มันยากมากๆสืบเนื่องด้วยที่เขานั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นก็เลยไม่ได้ผ่านการทดสอบในครั้งนี้ไปซึ่งพระเอกก็ทำตัวเนียนๆไปนั่นเองจนทำให้นายตระกูลเกิดที่ได้ยินคำที่พระเอกพูดเขานั้นก็ถึงกับคิดในใจเลยสิครับว่าขนาดกูก็ยังไม่สามารถผ่านได้ถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะผ่านได้ก็เทพเกินไปแล้วแหละและนี่มันก็คือแผนของเขาอีกเช่นกันที่รู้อยู่แล้วว่าพระเอกก็คงไม่สามารถทำมันได้อย่างแน่นอนไม่สามารถนำหยกเทพออกมาได้อีกด้วยเขานั้นจึงได้พูดกล่าวกับพระเอกว่าน่าเสียดายจริงๆที่ท่านน่ะไม่ได้สมบัติกลับออกมาเลยแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเพราะพระเอกนั้นก็ได้พูดบอกแกกับเจ้าตระกูลว่าที่ข้าเข้าไปในที่นั่นนานก็เพราะว่าข้าน่ะเพ้อหลับไปแต่พอข้าน่ะตื่นขึ้นมาดันมีหยกมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าข้าข้าก็เลยหยิบมันออกมายังไงล่ะจนทำให้นายตระกูลที่ได้เห็นเช่นนี้ก็ถึงกับเข่าทรุดขาอ่อนกันเลยทีเดียวที่ทำไมไอเด็กฉินเฉินมันโชคดีอะไรขนาดนี้และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินออกไปจากที่นี่ไปภาพก็ตัดมาที่ตระกูลฉินหลังจากที่ปู่ของฉินเฟิงมาถึงที่ตระกูลแล้วมันก็ทำให้เขานั้นโมโหมากที่ได้เห็นไอเด็กฉินเฉินนั้นมาทำลายลูกหลานของเขาทั้งสองคนแบบนี้รับรองได้เลยว่ามึงไม่รอดแน่ๆไอเด็กฉินเฉินแต่ทว่าหน้าหญิงเจ้าก็ยังได้บอกพ่อของเขาว่าการที่จัดการไอเด็กฉินเฉินได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าก็ยังมีองค์จักรพรรดิก็คอยปกป้องคุ้มครองไอเด็กฉินเฉินเหมือนกับไหในหินเรียกได้เลยว่าการที่จัดการไอเด็กฉินเฉินก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาแต่ทว่าพ่อของเขานั้นก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเขาก็มีแผนที่ตั้งเอาไว้แล้วเช่นกันและถ้าเกิดว่าจัดการไอเด็กฉินเฉินได้ก็จะรีบออกไปจากที่นี่ในทันทีก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางตามหาพระเอกไปแถมในตัวเมืองก็ยังมีองค์จักรพรรดิของอาณาจักรกุนเซียนมาตามหาพระเอกอีกด้วยเพราะว่าวันนี้พวกเขาจะต้องจัดการฆ่าไอเด็กฉินเฟิงไอเด็กฉินเฉินให้จงได้ฆาตกรที่ฆ่าลูกชายของเขาแถมองค์จักรพรรดิของอาณาจักรกุนเซียนที่ได้เห็นทหารประจำอาณาจักรเวยเขานั้นก็ได้ส่งมอบจดหมายไปให้ทหารคนนั้นนำเรื่องราวไปบอกองค์จักรพรรดิจากอาณาจักรตาฉีว่าห้ามมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดว่าไม่ยอมกันดีๆแล้วล่ะก็รับรองว่าสองอาณาจักรจะต้องเห็นดีกันแน่นอนแถมหลังจากที่องค์จักรพรรดิได้รับจดหมายมาแล้วเขานั้นก็ได้ถึงกับบอกให้สั่งให้คนของเขาไปเรียกนักรบระดับชวนออกมารวมตัวกันที่นี่โดยเร็วโดยพระเอกที่มาถึงบ้านเขานั้นก็ได้เริ่มดูดซับพลังของเขาต่อ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของพลังจิตของเขาแต่ทว่าทันใดนั้นเขาก็ได้สัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายสุดแข็งแกร่งที่อยู่รอบด้านอยู่รอบหมู่บ้านของเขาในตอนนี้เรียกได้เลยว่าพลังนั้นอยู่ในระดับชวนแล้วอีกด้วยซึ่งพระเอกที่สัมผัสพลังได้เขานั้นก็รู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้จะต้องเป็นนิกายกุยเซียนที่ส่งมาอย่างแน่นอนทันใดที่พระเอกพูดจบชายทั้งสองคนก็ได้ปรากฏตัวออกมาบุกเข้าโจมตีพระเอกไปซึ่งพระเอกก็รู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้จะทำเช่นนี้เขานั้นก็เลยได้ทำการรวบรวมพลังดาบโจมตีรอทั้งสองเอาไว้แล้วนั่นเองก่อนที่พระเอกจะใช้พลังดาบวายุโจมตีทั้งสองเข้าไปแบบรัวๆจนทำให้ทั้งสองที่ถูกการโจมตีและพยายามที่ป้องกันการโจมตีไว้พวกเขานั้นก็ไม่สามารถป้องกันได้ลอยกระเด็นออกไปจากบ้านของพระเอกไปซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาก็ต่างพากันทึ่งมากที่พลังของพวกเขาอยู่ในระดับชวนแล้วแต่ไอเด็กฉินเฉินอยู่เพียงแค่ระดับสวรรค์ทำไมถึงแข็งแกร่งสามารถโจมตีทำลายเกราะป้องกันพวกเขาได้มันเป็นไปได้ยังไงกันหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินออกมาอย่างหล่อเท่และก็ได้ใช้พลังเจตจำนงของนักดาบพลังจิตโจมตีเข้าใส่คนพวกนั้นไปจึงทำให้มีชายคนหนึ่งที่ถูกการโจมตีของพระเอกเขานั้นก็ถูกหยุดเอาไว้ชั่วขณะก่อนที่พระเอกจะได้พุ่งเข้าโจมตีชายอีกคนด้วยพลังเจตจำนงของนักดาบซึ่งเขาที่เห็นก็พยายามที่ป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้แต่ทว่าการโจมตีอันรุนแรงของพระเอกมันก็สามารถเจาะทะลุเกราะป้องกันของเขาไปได้ได้รับบาดเจ็บไปในครั้งนี้แต่คิดเลยว่าเขานั้นจะยอมแพ้พระเอกง่ายๆและก็พยายามที่พุ่งเข้าโจมตีด้วยพลังสุดแข็งแกร่งของเขาฝ่ามือโลหิตโจมตีพระเอกสวนกลับไปแต่การโจมตีสุดแข็งแกร่งของเขาก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้และก็ถูกการโจมตีของพระเอกทำลายลงไปได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกนั้นจะได้พุ่งเข้าสังหารชายคนนี้เข้าไปในทันทีแถมทันใดนั้นชายอีกคนที่ถูกพระเอกควบคุมพลังจิตเอาไว้เขานั้นก็สามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้แล้วเขาที่เห็นเพื่อนของเขาถูกฆ่าตายไปเขาก็พยายามที่พุ่งเข้าโจมตีพระเอกแบบรัวๆแต่ทุกการโจมตีของเขาก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีแถมก็ถูกพระเอกโจมตีสวนเข้าไปแบบรัวๆด้วยอีกเช่นกันจนเขานั้นแทบที่จะไม่สามารถป้องกันมันได้จึงทำให้เขานั้นที่คิดว่าไม่สามารถสู้ไอเด็กคนนี้อย่างได้อย่างแน่นอนเขาจึงพยายามที่หนีออกไปจากที่นี้ให้ได้แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายที่เขานั้นจะทำได้เพราะว่าพระเอกก็ได้ทำการเปิดผนึกกับดักขังเอาไว้แล้วอีกเช่นกันซึ่งเขาที่พยายามที่ทำลายมันแต่มันก็ไม่สามารถที่ทำลายได้จึงทำให้เขานั้นคิดว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้แล้วล่ะก็คงจะต้องสู้กันให้สุดชีวิตไปเลยก่อนที่เขาจะได้พุ่งเข้าโจมตีพลังดาบของเขาดาบอมฤตโจมตีพระเอกเข้าไป แต่ทว่าการโจมตีของเขานั้นก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีมึงจะเก่งเกินไปไหมหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปใช้พลังจิตและก็ได้สังหารฟันชายผู้นี้จนตายคาที่กันไปเลยก็ว่าได้ก่อนที่พระเอกนั้นจะเดินออกมาหาแม่ของเขาซึ่งพระเอกก็ได้บอกให้ทหารไปทูลบอกแกองค์เหนือหัวว่ามีคนจากนิกายกุเซียนบุกเข้ามาทำร้ายพวกเขาซึ่งพระเอกก็ยังคิดว่าและก็หวังว่าองค์เหนือหัวนั้นคงจะเข้าใจในสิ่งที่เขานั้นได้ฆ่าหูจีไปเพื่อช่วยองค์หญิงหลิงซุนก็คือช่วยลูกสาวของเขาเอาไว้หวังว่าฝ่าบาทคงไม่เปลี่ยนใจและก็หาวิธีทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยพระเอกก็ได้บอกแม่ของเขาว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีอันตรายเกิดขึ้นห้ามออกมาจากที่นี่เป็นอันเด็ดขาดให้อยู่แต่ในบ้านเพราะในตัวบ้านเขานั้นได้ทำการใช้พลังควบคุมเอาไว้แล้วไม่มีใครสามารถบุกเข้าไปได้อย่างแน่นอนก่อนที่พระเอกนั้นจะได้เดินออกมาหน้าบ้านและก็ได้ทำการใช้ผนึกพลังของเขาเพื่อทำการวางกับดักวางเกาะป้องกันเอาไว้ปกป้องคนที่จะบุกรุกเข้ามานั่นเองซึ่งมันก็ทำให้แม่ของพระเอกนั้นที่ได้เห็นพลังของลูกชายของเขาพลังความสามารถพรสวรรค์ที่มีเธอนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากและก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าไม่ว่ามันจะอันตรายสักแค่ไหนรับรองว่าเจ้านั้นไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนชินเฉินลูกของแม่แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้านิกายกุยเซียนก็บุกมาถึงที่หน้าตระกูลฉินแล้วพวกเขานั้นก็ได้โจมตีทำลายบุกเข้าไปที่ตระกูลฉินในทันทีเพื่อตามหาไอเด็กฉินเฟิงให้จงได้ซึ่งมันก็ทำให้ท่านผู้เฒ่าประจำตระกูลที่ได้เห็นพวกเขาที่ได้เห็นผู้บุกรุกแล้วก็พยายามที่จัดการคนพวกนั้นให้ได้แต่ทว่าเรื่องโดยที่พลังความสามารถของพวกเขามันต่างชั้นกันมาก็เลยถูกท่านผู้เฒ่าประจำนิกายกุนเซียนถูกเล่นงานไปทั้งสองคนได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าทันใดนั้นในขณะที่ท่านผู้เฒ่าจากสำนักกุยเซียนพยายามที่พุ่งเข้าโจมตีท่านผู้เฒ่าจากสำนักศิลป์มันก็ทำให้ทันใดนั้นท่านผู้เฒ่าสูงสุดประจำสำนักศิลป์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาหยุดการโจมตีนี้เอาไว้และก็ได้ถามคนพวกนั้นว่าบุกเข้ามาที่นี่มีธุระอะไรกันอย่างนั้นนะหรอซึ่งมันก็ทำให้เจ้านิกายกูเซียนก็ได้บอกแก่ท่านผู้เฒ่าสูงสุดว่าที่พวกเขานั้นมาที่นี่เพื่อมาตามหาชินเฟิงไอ้ฆาตกรที่ฆ่าลูกชายของเขาถ้าเกิดว่าไม่นำตัวเขาออกมาแล้วล่ะก็จะได้เห็นดีกันแน่แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถคุยกันดีๆได้พวกเขาจึงได้พุ่งเข้าต่อสู้กันไปแต่เนื่องด้วยในความสามารถของนิกายกุยเซียนที่มันมีมากแล้วมีพลังอยู่ในระดับส่วนกันหมดแล้วพวกเขานั้นก็เลยถูกจัดการไปทั้ง3คนอยู่ดีแต่ในขณะที่เจ้านิกายกุยเซียนนั้นพยายามที่ตามหาฉินเฟิงให้จงได้แต่ทว่าท่านผู้เฒ่าประจำตระกูลเขานั้นก็ไม่ยอมบอกว่าฉินเฟิงนั้นอยู่ไหน จึงทำให้เจ้านิกายกูเซียนพยายามที่จัดการฆ่าคนในตระกูลไปเรื่อยๆเพื่อบอกให้คนพวกนี้ส่งตัวฉินเฟิงมาซะเหมือนจึงทำให้ก็มีชายผู้หนึ่งที่กลัวตายเป็นอย่างมากและถ้าเกิดว่าเขานั้นยอมบอกแต่ต้องยอมปล่อยพวกเขาไปจึงทำให้เจ้านิกายกูเซียนจึงยอมที่จะทำตามข้อเสนอในครั้งนี้ก่อนที่ชายคนนี้จะได้บอกแก่เจ้านิกายกูเซียนว่าฉินเฟิงออกไปนอกตัวเมืองเพื่อไปตามล่าฉินเฉินเหมือนกันและเขานั้นก็ได้นำทางเจ้านิกายกูเซียนไปที่บ้านของพระเอกไปแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นายหญิงเจ้าและก็ครอบครัวของเธอก็มาบุกมาถึงบ้านของพระเอกแล้วอีกด้วยเธอนั้นก็พยายามที่เรียกพระเอกออกมาและก็แม่ของพระเอกนั้นออกมาเพื่อเคลียร์ปัญหากันในครั้งนี้แต่ทว่าเมื่อพระเอกและก็แม่ของเขาไม่ออกมาดีๆพวกเขานั้นจึงได้บุกเข้าไปทำลายประตูบ้านของพระเอกจึงทำให้ในตอนนี้อองคังก็มาถึงที่นี่และก็ได้หยุดคนพวกนี้เอาไว้ว่ากล้าดียังไงมาบุกเพื่อทำลายอัจฉริยะประจำเมืองของพวกเราพวกเจ้าน่ะรวมมือกับนิกายกุยเซียนเพื่อมาทำแบบนี้ใช่ไหมพวกเจ้าไม่ทัวถูกลงโทษหรือยังไงอันใดนั้นพระเอกและแม่ของเขาก็ได้ออกมาจากบ้านจนทำให้เจ้าเมืองหลิงหนานก็เป็นพ่อของนายหญิงเจ้าเขานั้นก็ได้ถามกับพระเอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่เจ้าน่ะทำร้ายหลานของข้าทั้งสองคนจนได้รับบาดเจ็บมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะก็รับรองเรื่องแบบนี้มันจะไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอนมันต้องมีใครตายไปข้างนึงก่อนและก็จบไปในตอนที่140นะครับก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็จบกันไปก่อนได้ครับอาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่เย็นๆจะมาอีกรอบแน่นอนนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ